นึกว่าไป6แถมยอดชม Facebook Live พุ่งขึ้นทะยานอีกด้วยค่ะ กับละครหลังข่าว เข็มซ่อนปลาย EP 16 ออกอากาศของวันที่ 6 ตุลาคมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันยกใหญ่อย่างบางคอมเมนต์นะคะ บางคนมีบอกว่าสนุกเหมือนเรตติ้งจะไป 6 เลยเมื่อคืน สนุกมาก สนุกที่สุดเข้มข้นมากๆเลยล่ะครับ เมื่อคืนคนดูไลฟ์ปังมาก และอีกหลากหลายคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ แห่ส่งกำลังใจปรบมือกันรัวๆ หลังทราบผลเรตติ้งละคร เข็มซ่อนปลาย EP 16 ค่ะ ที่ทางต้นสังกัดค่ะ อัปเดตผลเรตติ้งละคร โดยได้มีการลงรูปภาพผลเรตติ้งละครและแคปชั่นว่า อโหสิกรรมไม่นำพา เข็มซ่อนปลาย EP 16 4.8 สุดท้ายสัปดาห์หน้า ฉันโดนยิง พุธพฤหัสบดี 20:30 น.ละครชีวิต ว้าวว้าวว้าวยังคงเรตติ้งแรงไม่แผ่วค่ะ ข้นขึ้นทุกตอนมาเอาใจช่วยความรักของท่านรองบุเรศ และคุณเฉิดกันต่อค่ะ กับละครเข็มซ่อนปลาย